สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดุลจี้ประชาธิปัตย์ถอนตัวจากร่วมรัฐบาล โฆษกพรรคเมินถอนตัว ย้ำพรรคมีจุดยืน นายอดุลย์ เขียวบริบูรณ์ ประธานและคณะญาติวีรชนพฤษภา 35 พร้อมคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ประมาณ 20 คน เดินทางมาที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ถนนสามเสนเพื่อยื่นข้อเรียกร้องถึงนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ถอนตัวออกจากรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอให้เลือกนายกคนใหม่ในที่ประชุมสภาเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตชาติโดยมีนายแทนคุณ จิตต์อิสระคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะคณะทำงานด้านสิทธิมนุษยชนพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนรับมอบหนังสือนายอดุลย์กล่าวว่าตนเห็นด้วยที่กลุ่มนักศึกษามาชุมนุมขับไล่รัฐบาลแต่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเพื่อถอดสลัดแก้วิกฤตชาติเพราะรัฐบาลไม่ได้แสดงความมั่นใจให้เลยดังนั้นข้อเรียกร้อง3ข้อของกลุ่มนักศึกษาต้องสนับสนุนส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญขอให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำตามสิ่งที่ประกาศไว้เพราะบ้านเมืองขณะนี้ต้องรีบแก้ไขปัญหาตนไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติหรือนายกคนนอกแต่ต้องถอดสลักตัวแรกโดยพลเอกประยุทธ์ลาออกจากนั้นให้เลือกนายกรัฐมนตรีคนที่เหลือในบัญชีนายกประกอบด้วยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย พรรคที่เข้าร่วมรัฐบาล 2-3 พรรคตั้งแต่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาต้องถอนตัวออกจากรัฐบาลให้มีการเลือกนายกใหม่ก่อนวันที่ 14 ตุลาคมเพื่อจะได้ข้อยุติข้อเรียกร้องต่างๆแต่หากไม่ถอนตัวร่วมรัฐบาลประชาชนจะตัดสินพวกเขาเอง นายอดุลกล่าว ด้านนายแทนคุณกล่าวว่าจะนำข้อเรียกร้องไปส่งถึงนายจุรินทร์รับทราบแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญพยายามผลักดันอย่างเต็มที่จากการประชุมร่วมรัฐสภาที่ผ่านมาขอให้ทุกคนมั่นใจกับจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป จากนั้นนายอดุลจะเดินทางต่อไปที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเพื่อยื่นหนังสือถึงนายอนุทินเพื่อเรียกร้องให้ถอนตัวจากรัฐบาลเช่นกัน ล่าสุดนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าพรรคพร้อมรับฟังความคิดเห็นที่ได้ส่งเข้ามา สิ่งที่ต้องย้ำให้เห็นชัด คือพรรคได้เข้าร่วมรัฐบาลเพื่อทำงานให้กับประชาชนและประเทศ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัด คือการนำนโยบายประกันรายได้ พี่น้องเกษตรกรไปผลักดันจนเกิดผลสำเร็จ มีพี่น้องเกษตรกรได้รับผลประโยชน์ 7,200,000 ราย เรื่องน้ำที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผลักดันภัยแล้งของพี่น้องเกษตรกรก็ถือว่าสำเร็จ ประชาชนมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย พรรคก็ผลักดันเรื่องบ้านมั่นคงสำเร็จ การส่งเสริมด้านการส่งออกเรื่องสาธารณสุข เรื่องคมนาคมที่มุ่งพัฒนาสนามบิน โดยเชื่อมโยงกับการขายผลผลิตสินค้าทางการเกษตรควบคู่ไปด้วย เรื่องการศึกษาที่ทำเรื่องสำคัญ คือการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยของเด็กรุ่นใหม่ และอีกมากมายหลายโครงการที่ประสบความสำเร็จ พรรคมุ่งมั่นทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดส่วนประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญมีจุดยืนที่ชัดเจนที่สุด เป็นพรรคแรกที่ประกาศว่ามีเจตจำนงชัดเจนในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น พรรคได้ร่วมเสนอร่างแก้ไขและเพิ่มเติมมาตรา 256 และให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อไปจัดทำรัฐธรรมนูญในหลายประเด็นที่เป็นปัญหา แต่จะไม่มีการแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2นายราเมศกล่าวด้วยว่าส่วนรัฐบาลแห่งชาติหัวหน้าพรรคยืนยันชัดเจนว่าไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องรัฐบาลแห่งชาติในสถานการณ์ขณะนี้ระบบรัฐสภายังเดินหน้าทำงานได้ตามปกติจึงไม่เห็นความจำเป็นในเรื่องรัฐบาลแห่งชาติขอบพระคุณทุกความคิดเห็นพร้อมรับฟังทุกเสียงจากประชาชนข้อเรียกร้องของนักศึกษาพรรครับฟังมาโดยตลอดและมีจุดยืนชัดเจนว่าสามารถใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญได้เต็มที่โดยความสงบและปราศจากอาวุธแต่ไม่สนับสนุนให้มีการทำผิดกฎหมายและก้าวล่วงสถาบันนี่คือจุดยืนของพรรคที่ชัดเจน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ